รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะฮะหูหิ้วนะครับยี่ห้อ Sony โมเดล CFS-B15 โมเดลบ้านเรานะครับตัวนี้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟในตัวนะครับใช้ถ่านได้นะครับ ใช้ถ่านไฟฉายบ้านเรานะครับถ่านเบอร์ดีนะครับ4ก้อนนะครับใช้งานได้ปกตินะล้างถ่านสะอาดนะครับผมทดสอบให้เรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องบ้านเรานะครับโมเดลบ้านเราเลยสายไฟมาในตัวเลยนะครับ สินค้าพร้อมใช้งานเลยซื้อไปใช้งานได้เต็มระบบหูฟังเสียงออกปกตินะครับ เต็มระบบเลยนะฮะสภาพสวยนะครับมีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ volume เป็นบานสไลด์นะครับเดี๋ยวทดสอบระบบวิทยุนะเลื่อนไปนะครับ FM เดี๋ยวทดสอบ AM นะครับขวาสุดนะฮะ
ต้องจัดให้มีการทหาร การทูต
อันนี้ AM นะครับ
และการข่าวกรองที่มีประสิทธิภาพ
FM เลื่อนมาด้าน
พระราชบัญญัติจัด
เป็น FM Stereo นะฮะ คลื่นค่อนข้างจะถี่นะฮะ FM นี่จะล็อกคลื่นยากกว่า AM นิดหนึ่งนะเพราะคลื่นมันถี่มากนะครับ
ดังใจฝัน
รับได้ที่คลื่น108บ้านเรานะครับ
พอหวังสูง ถือว่า มาเองกาย
เดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
ซบลงแนบอุ่นไอดิน
กด play บน record นะฮะ กด record ปุ่มเดียว play ก็จะลงไปด้วยแล้วนะฮะ
สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนา
เครื่องนี้กอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะสายพานไม่หย่อนไม่ยานนะครับ
น ก็จะรู้ ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น
เดี๋ยวทดสอบฟังนะครับที่อัดจากวิทยุนะครับ นะ
ที่เราเคยหลงลืมไปนาน
ฮะที่อัดจากวิทยุนะเสียงดีนะครับตัวนี้เสียงดีมากนะฮะสายพานไม่หย่อนไม่ยานนะครับ
ก็จะรู้ ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น
เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ ขอซ้ายก็ขวาเต็มระบบเลยนะครับตรงนี้ มีหูหิ้วนะเสาวิทยุไม่หักไม่งอนะฮะสภาพดีเลยนะครับ ขวาซ้ายนะครับสถานะไฟทุกอย่างติดนะครับ กอขวานะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังเพลงไทยสักนิดนึงนะฮะ จะเปิดไม่เยอะนะครับ ติดลิขสิทธิ์นะฮะ
กี่ครั้งที่คุณ น้ำตาไหลออกมา
ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ